Ready
Yes.
โอเค start ฝึกสะกดคำศัพท์ค่ะ เดี๋ยววันจันทร์คุณครูเขาจะมี test ที่โรงเรียน
ใช่
ครั้งละสิบคำ
สิบคำ
อืม
ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่
เออ ไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวดูซิไม่เยอะเท่าไหร่จะถูกไหมโอ้จำลำดับคำได้แล้ว number three
Silk.
โอเค good number four number five number six number seven ติดตรงนี้ทุกที นึกออกไหม
Place.
Yeah
And the next one is volume. I can remember now
value good job
because I remember.
good job value number nine
Cause and number ten is seven.
great great ไหนเขาตรวจก่อนอ๋อโหแล้วลีลาระหว่างรอการตรวจ
ป๊าป๊าดูสิ
อ้าวว่าว่า correct all correct all
อย่าเอาอีกค่ะ